ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ กินข้าว ข้าวเช้าแต่สายแล้วสิบเอ็ดโมงแล้ว ก็มี อะไร นี่แหละตำบักแตง ปีกไก่ทอด หมูย่อ อันนี้เป็นข้าวสวย ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวเอาเอาข้าวเจ้ามากินเอา นี่เป็น ผักบุ้ง อันนี้เป็น อบพริกแกงเครื่องในหมู อันนี้เป็น ยังไง ผัดกะเพรา ผัดกะเพราปลาทูน่า ปลาทูน่ากระป๋อง อันนี้ปีกไก่ทอดครับ กับข้าวมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ โอ้ฮ้อน เอาแตง อืม
อิเล็กทริกจำกัดนะคะพบว่าผู้ตายทำงานอยู่ที่บริษัทดังกล่าวโดยเป็นพนักงานทดลองงานแผนกพลาสติกอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่ลงมือก่อเหตุแล้วค่ะ
ไปตามกันต่อสำหรับคดีหญิงไก่ตั้งแต่เมื่อวานนี้โดนสามข้อหาแล้วก็นำไปฝากขังที่เรือนจำแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีการไปตรวจสอบเรื่องของคดีค้ามนุษย์เรื่องของการนำหญิงสาวไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะที่ฮ่องกงในขณะที่อีกทางหนึ่งมีการจะไปดูเรื่องของตำรวจประชาชื่นที่บอกว่าตำรวจสนนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนในการเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการของหญิงไก่หรือไม่เนี่ยนะครับความคืบหน้าคดีนี้ในข้อหาพยายามกระทำการในลักษณะของการค้ามนุษย์ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบหนังสือเดินทางของหญิงสาว สิบเก้า เล่มที่เมื่อวานนี้เนี่ยไปตรวจค้นที่คอนโดของหญิงไก่แล้วก็เก็บมาได้จะมีการขยายผลไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนื่องจากเชื่อว่าน่าจะทำกันในลักษณะของเป็นขบวนการเรื่องที่หญิงไก่ชักชวนหญิงสาวไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจสนประชาชื่นที่ทำสำนวนคดีอดีตลูกจ้างของหญิงไก่นะคะช่วงสายที่ผ่านมานายสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์พร้อมด้วยทีมทนายความนำตัวอดีตลูกจ้างและคนใกล้ชิดหญิงไก่แปดคนเข้าให้ข้อมูลกับทางพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะกรรมการตรวจสอบดำเนินสำนวนคดีค่ะของทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเกี่ยวกับขั้นตอนการสอบปากคำของพนักงานสอบสวนว่ามีวิธีการสอบสวนอย่างไรและมีการกระทำที่บกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่นอกจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบเรื่องที่มีอดีตลูกจ้างสองคนที่หายตัวไปอย่างลึกลับซึ่งพลตำรวจเอกพงศพัฒน์ท่านระบุนะคะว่าจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะค่ะ
หญิงไก่ค้ามนุษย์ ช่วยแล้ว คุยกับข่าเป็ดขาหมู เพิ่นไปฆ่ามนุษย์ สวยแล้วครับ อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะจากเรื่องของหญิงไก่นะคะคราวนี้ไปดูกันที่เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงค่ะก็ได้มีการจัดชุดลาดตระเวนทางเรือคุมเข้มนะคะป้องกันการลักลอบนำวัตถุระเบิดเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ค่ะ นายจารุวัฒน์เมฆเกลารองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะได้ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
อบพริกแกง
ในปฏิบัติการพิเศษออกลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบโดยมีการจัดชุดลาดตระเวนทางเรือตลอดแนวของแม่น้ำปัตตานีเพื่อป้องกันการลักลอบนำวัตถุระเบิดเข้ามาก่อเหตุร้ายในพื้นที่หลังได้รับรายงานค่ะว่าจะมีการลำเลียงวัตถุระเบิดสองลูกเข้ามาทางเรือเพื่อนำไปประกอบในรถจักรยานยนต์ใช้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่พร้อมขอความร่วมมืออาสาสมัครเรือรับจ้างนะคะแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงหากพบบุคคลหรือว่าวัตถุต้องสงสัยค่ะทางพลตรีพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีท่านกล่าวค่ะว่าขอให้ผู้ที่มีความคิดเห็นต่างในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมในโครงการพาคนกลับบ้านเพื่อร่วมกันสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นค่ะ
อบพริกแกงเครื่องในหมู อืม
ก็นอกเหนือจาก ที่ซีเรียสความดีการต่างๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจพานำพาสู่กระบวนการค้าคนกลับบ้าน ของนครนองได้อย่างยิ่งนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลรักษาความปลอดภัยตามเส้นทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นที่หาดนราทัศน์ซึ่งมีประชาชนพาสมาชิกในครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันฮารีรายอเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะ
ที่ขอนแก่นหลังจากที่ตำรวจเข้าไปทลายแหล่งผลิตทองปลอมเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ขยายผลพบว่ามีการทำกันเป็นลักษณะของขบวนการนำทองปลอมไปฝากขายในหลายจังหวัดด้วยกันนะครับโดยพันตำรวจโทวุฒิศักดิ์รองเมืองรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.บ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นบอกว่าหลังจากเข้าไปตรวจค้นแหล่งผลิตสร้อยทองรูปพรรณปลอมที่ตำบลบ้านกอกมีนายปกรณ์คำลืออายุ
โอ้สุดยอด
สี่สิบ ปีผู้ต้องหาที่รับสารภาพบอกว่าจะใช้สร้อยทำจากเงินจากนั้นจะนำไปชุบด้วยทองคำแท้ส่วนบริเวณห่วงจะใช้ทองคำจริงเพื่อตรวจตาร้านทองเวลาตรวจสอบจากการขยายผลไปตามร้านทองที่ตกเป็นเหยื่อพบว่ามีผู้ที่ใช้ชื่อซ้ำกันในการนำสร้อยทองปลอมไปฝากขายจำนวนสี่คนทำกันเป็นลักษณะของขบวนการโดยนายปกรณ์ผู้ต้องหาเป็นเริ่มจากการนำสร้อยทองปลอมเนี่ยนะครับไปฝากขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีหมายจับในคดีฉ้อโกงทรัพย์ร้านทองทั้งที่ศรีสะเกษสกลนครมุกดาหารน่านรวมไปถึงระนองด้วยครับ กระบวนการนี้จากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย นายปกรณ์ เริ่มทำตั้งแต่ประมาณปีห้าสองเป็นต้นมานะครับทำในหลายท้องที่นะครับมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับเท่าที่ตรวจสอบได้ตอนนี้มีประมาณเจ็ดท้องที่นะครับก็มีหมายจับอยู่หลายคดี นี่แหละครับทางตำรวจก็เลยขอความร่วมมือนะครับถ้าเกิดว่าคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าเคยเจอพฤติการคนที่นำทองในลักษณะนี้เนี่ยที่ข้างในทำจากเงินข้างนอกชุบทองรวมไปถึงห่วงทำจากทองคำแท้เนี่ย มาหลอกขายแอบขายแบบนี้ร่วมให้ข้อมูลกันหน่อยนะครับ ก็จะได้
แสนะคะ
จับผู้ที่ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไปก็ติดต่อไปได้ที่สภ.บ้านเป็ดนะครับ
ต่อกันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้ว ปัญหาเรื่องของช้างป่าที่เข้ามารุกพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะคะ เจ้าตัวเดิมเลยค่ะ ช้างป่าพลายแก้วกับเพื่อนช้างอีกสองตัวนะคะ ลงเล่นน้ำในสระน้ำของชาวบ้าน เข้ามากินผลไม้เหยียบย่ำพืชผลทางการเกษตร เสียหายกว่าสิบไร่เลยค่ะ มันเดินข้ามเขาอ่างรือในเข้ามาหากินอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีชาวบ้านก็บอกว่าวันนี้เนี่ยวันที่เจ็ดแล้ว และเช้าวันนี้นะคะช้างป่าพากันลงเล่นน้ำในสระ
ตำบักแตง แซ่บแซ่บ
จากนั้นก็เดินเข้าไปในสวนผลไม้ของชาวบ้าน
ตำเองครับ แซ่บขนาด
กินเหยียบย่ำสวนผลไม้มีทั้งลองกองมะละกอแล้วก็กล้วย
หมูยอ หมูยอเห็ดหอม
โค่นพังระเนระนาดได้รับความเสียหายเป็นสิบไร่เลยค่ะรวมถึงพื้นที่ป่าสวนยางท้ายหมู่บ้านที่อยู่ติดกันก็เสียหายด้วยนะคะ
ใส่เห็ดไปพร้อมหมูยอเห็ดหอม ปีกไก่ทอด แล้วก็ ผัดกะเพรา
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ารอครัวหวายเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวรวมถึงผู้นำชุมชนช่วยกันไล่ต้อนช้างป่าทั้งสามตัวให้มาอยู่ในพื้นที่วงจำกัดห่างไกลชุมชน
ปลาทูน่า แซ่บอยู่ พอดีอบพริกแกง
ไม่ให้ช้างป่าทั้งสามตัวสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกค่ะ
เครื่องในหมู หัวใจมัน
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องรอ
แซ่บ
ความชัดเจนจากทางกรมรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชก่อนนะครับว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรแนวทางเนี่ย
อืม
ในการ
สูตรตำแตงบ่ได้ ตำแตงแซ่บ
แ
อืม อืม ยอดเลย
เรื่องของช้างนะคะตอนนี้หลังจากที่มีการหามาตรการร่วมกันเพื่อกำจัดแมลงวันค่ะทำให้สถานการณ์ในโรงเรียน
อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเลยครับ
แล้วก็ในวันนี้นะคะจะมีการฉีดยาฆ่าแมลงในช่วงบ่ายด้วยค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็น เมนูอิหยัง
หลังจากที่มีการประชุมหามาตรการ
เดี๋ยวครัวครัวภูธร
แมลงวันจำนวนมากนะคะในโรงเรียนบ้านหนองบอนอยู่ที่เขต
<coughs> คนภูไทสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวจะไปกินให้เบิ่งพร้อมเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมกินให้เบิ่งพร้อม
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาค่ะบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะพบว่าจำนวนแมลงวันมีจำนวนลดลงหลังจากที่ครูและนักเรียนค่ะช่วยกันใช้
ครับขอบคุณครับสไตล์ครัวภูธรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ